สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินอัน ลูกชิ้นนำกันเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ดอกเกดจะกินข้าวกับลูกชิ้นจ้าพี่น้อง ลูกชิ้นแล้วบ่ ชิ้น ลูกชิ้นน้ำจิ้มแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มใส่ผักขามเปียก แซ่บพี่น้อง สูตรเข้มข้นเลยเนี่ย กะปิมายังหืมนั่งลงก่อน นั่งลง นอนลงมันเนี่ย นอนลง อืม กะปิมักมากเลยน้ำ เวลากินข้าวมันจะมานอนเบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่เอาไปไป ไปนอนลง ไปพุ่นเด้อ ใส่กรอกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มมันแซ่บ เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ย แต่ว่าเป็นการเป็นงานอยู่ไสจ้ะพี่น้อง ดอกเกดนี่ต้องซื้อลูกชิ้นแล้วก่อนหมู่กิน มื้อเช้านี่ตำแจ่วบักเขือเล่นจ้ะ ใส่ปลาแดก ใส่บักเขือเล่น บักเขือเกี้ยหอมดีจ้ะพี่น้องคุยแก้วคุยแก้วบักเขือเล่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตำสาดย้อมสีนำจ้ะพี่น้องย้อมสีแล้วมื้อนี้ก็สิทยอยตำไปเรื่อยๆละจ้ะจะก็เหลือบ่หลายดอกก็สิค่อยตำเล่นไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกฝนตกแต่เมื่อคืนนี่จ้ะพี่น้องอากาศดีดีอยู่มื้อนี้น้ำจิ้มมันแซ่บกับผักบัวละพาก็แซ่บจ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็กินแต่ผักสลัดละมันหลายอยู่สวน จะให้พี่น้องเบิ่งลายสาดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือลายสาดที่ตำจ้ะเอาสีแดงกับสีเหลือง ตำปนกันกับสีขาวจ้ะสีเขียวยังบ่ทันได้เอามาตำใส่อยู่จ้ะ พื้นหนังก็จะสีเขียวใส่นำเนาะจ้ะ เอาคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้าถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดอกเกศบ้านนาในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ